วิ่ง วิ่งเร็ววิ่งก่อนไปที่ทางเข้าออก เอาเองที่นั่นก่อนแล้ว
วิ่งเร็ว วิ่งเร็ว วิ่ง อย่าหันกลับไปมองมัน วิ่งเร็ว วิ่ง
ศูนย์บัญชาการเรียก07ศูนย์บัญชาการเรียก07ศูนย์บัญชาการเรียก07 07ตอบด้วย
Port Control. You are cleared for cast off.
ศูนย์บัญชาการเรียก07 07ตอบด้วย
Odessa, this is Port Control. You are cleared for cast off heading 270. Odessa, this is Port Control. You are cleared for cast off heading 270.
อาจารย์ให้ตามตัวผมด่วน มีอะไรหรือเปล่าครับ
ขอบคุณที่มารวดเร็วตามนัด ภารกิจนี้อาจไม่มีในเอกสารราชการใด ๆ มันเป็นภารกิจลับที่สำคัญกับความมั่นคงระดับประเทศเลยนะครับ ผู้หมวด
มีเพียงผู้หมวดคนเดียวเท่านั้น ที่ผมมั่นใจว่าจะทำภารกิจนี้ได้สำเร็จ
ภารกิจคืออะไรครับอาจารย์
คณะนักวิจัยของเราหายตัวไป ในเขตสงวนพิเศษพูดรำไพ
ลูกทีมนักวิจัยของผม3คน พรานนำทางและลูกหาบรวม 6 คน ขาดการติดต่อไปร่วมอาทิตย์แล้ว
คนหายทั้งหมด 6 คน
ใช่ พวกเขาทำโครงการลับเกี่ยวกับพืชพันธุ์โบราณ และสัญญาณคลื่นบางอย่างในธรรมชาติ ที่ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยหลักวิทยาศาสตร์ทั่วไป
มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นล่ะครับอาจารย์
เราไม่แน่ใจ สัญญาณสื่อสารสุดท้ายที่ได้รับ มีเสียงบางอย่างแทรกเข้ามา ฟังดูเหมือนเสียงมนุษย์ แต่ไม่ใช่
ตรงนั้นแหละครับผู้หมวด จุดสุดท้ายที่มีสัญญาณส่งออกมา เขตป่าสงวนพูดรำไพร ผมเชื่อว่าพวกเขายังมีชีวิตอยู่ หน่วยเหนือและผมมีความเห็นตรงกันว่า มีคุณเท่านั้นที่จะช่วยพวกเขาออกมาได้
ทำไมต้องเป็นผมล่ะครับอาจารย์ คนมีฝีมือที่ยังประจำการอยู่ก็มีตั้งหลายคน
เพราะมันเป็นภารกิจที่เป็นความลับระดับสูงสุดไง เราเลือกคุณเพราะคุณเป็นคนที่รักษาความลับได้ดีที่สุดไงล่ะ
ภารกิจนี้มีผมเพียงคนเดียวเหรอครับ
ผมเตรียมคนช่วยไว้ให้ผู้หมวดคนหนึ่ง ชื่อตะก้อน เขาเคยเป็นพรานเก่า และเขารู้เรื่องป่าพูดพรำไพรดีกว่าใคร ผมโทรเลขไปบอกเขาแล้ว
แล้วให้ผมเริ่มปฏิบัติภารกิจเมื่อไหร่ครับ
ตอนนี้เลย รายละเอียดทั้งหมดอยู่ในนั้น รวมถึงพิกัดจุดสุดท้ายที่คณะวิจัยส่งสัญญาณออกมา
หวังว่าพวกเขาคงยังมีชีวิตอยู่นะครับ ผมจะทำให้เต็มที่เพื่อช่วยพวกเขาออกมาครับอาจารย์
ขอบคุณมาก ชีวิตพวกเขาฝากไว้กับคุณ
หมวดภานุใช่ไหมครับ
ครับผมตะก้อนรู้รายละเอียดงานเราแล้วใช่ไหมครับ
ดร.จอห์นโทรเลขมาบอกผมแล้ว แล้วผู้หมวดรู้หรือเปล่า ว่าป่าที่เราจะเข้าไปนะ มันไม่ใช่ป่าธรรมดานะครับ พูดรำไพ คนที่เคยเข้าไป ไม่มีใครเหมือนเดิมตอนกลับออกมาสักคน
ทำไมถึงไม่มีใครเหมือนเดิมตอนกลับออกมาล่ะตาก้อน ไม่เหมือนเดิมแบบไหน ช่วยอธิบายให้ชัดๆได้ไหมตาก้อน
ป่าแห่งความตาย และภัยอันตรายที่มองไม่เห็น
แม้แต่ก้นจะบอกว่าป่านั่นมันอันตรายแค่ไหน แต่สิ่งที่เราเป็นห่วงมากกว่าคือ ชีวิตคนที่ยังอยู่ในนั้น และนี่มันคือภารกิจที่ผมต้องทำให้สำเร็จ
หลายคน เข้าไปในป่านั้นได้ แต่ใช่ว่าป่านั้น จะอนุญาตให้กลับออกมาได้ทุกคน ผมก็ได้แต่หวังว่า ผู้หมวด ผม และพวกที่ติดอยู่ข้างในนั่น จะได้รับอนุญาตจากป่าให้กลับออกมานะครับ
จะได้กลับออกมาหรือไม่ เราเป็นผู้กำหนดครับ ผมไม่เชื่อว่าป่าเป็นผู้กำหนด
ในเมื่อผู้หมวด ตัดสินใจจะเข้าไปจริงๆผมก็จะนำทางให้ครับ ผู้หมวดพร้อมเดินทางพรุ่งนี้เลยไหมครับ
ผมพร้อมเดินทางพรุ่งนี้เช้าเลย เราเอาข้าวของไปเท่าที่จำเป็นก็พอตาก้อน
ครับ คืนนี้ หมวดก็นอนพักที่บ้านผมนี่แหละ ผมเตรียมข้าวของไว้ให้หมดแล้ว ในป่านี้ผมอยากบอกผู้หมวดไว้อย่างหนึ่ง ว่าอย่าเชื่อในสิ่งที่เห็น แล้วก็อย่าเชื่อในสิ่งที่ตัวเองได้ยิน
ทำไมล่ะตะก้อน
ก็เพราะว่าป่านี้มันคือป่าพูดรำไพไงล่ะผู้หมวด ป่าที่ไม่เหมือนป่าที่ไหน ป่าแห่งคำสาปและอาถรรพ์
มันก็เป็นเพียงคำร่ำลือ ผมผ่านป่ามานักต่อนัก ผ่านความเป็นความตายมาก็มากมาย ผมไม่เชื่อเรื่องพวกนี้
คืนนี้เราต้องค้างแรมที่นี่ก่อนนะผู้หมวด พรุ่งนี้เช้าค่อยออกเดินทางกันต่อ ไม่น่าจะเกินเที่ยงพรุ่งนี้ เราก็น่าจะเข้าสู่เขตป่าพูดรำไพแล้วล่ะ
กาแฟสักแก้วไหมตาก้อน จะได้สดชื่น
ถ้าผมจะถามอะไรสักอย่างได้ไหมตาก้อน
ผู้หมวดอยากถามอะไรผมหรือครับ
ผมเห็นตาก้อนมีแววตาท่าทางเป็นกังวลมากตั้งแต่ออกเดินทางมา
ตะก้อนไม่สะดวกใจในการรับงานนี้หรือเปล่าครับ มีอะไรบอกผมตรงๆเลยนะ
ถ้าขึ้นชื่อว่าป่าพูดรำไพ มันไม่มีใครอยากเข้ามาหรอกครับผู้หมวด
แล้วทำไมตาก้อนถึงยอมเข้ามานำทางให้ผมล่ะ ทั้งที่ตาก้อนก็ดูเป็นกังวลมาก
สำหรับดร.จอห์น แม้แกจะบอกให้ผมไปกระโดดหน้าผาตาย ผมก็ทำครับ
ผู้หญิงที่ไหนมาหลงอยู่กลางป่าดึกดึกดื่นดื่นแบบนี้วะ ผู้หญิงไหนมาอยู่กลางป่าดึกดื่นแบบนี้
ช่วยด้วย ช่วยข้าด้วย
เธอเป็นใคร ทำไมถึงถูกมัดไว้ตรงนี้ล่ะ
ข้าอยู่หมู่บ้านไม่ไกลจากนี่นัก ข้าถูกจับตัวมา ท่านช่วยแก้เชือกมัดให้ข้าด้วย
แถวนี้มีหมู่บ้านด้วยหรือ
ตรงไปทางทิศตะวันออก พ้นป่าก็เข้าเขตหมู่บ้านข้าแล้ว ท่านรีบแกะเชือกให้ข้าเถอะ ก่อนพวกโจรนั้นจะกลับมา หากท่านจะเมตตาช่วยไปส่งข้าให้พ้นชายป่านั่นจะได้ไหม
หมู่บ้านเธออยู่อีกไกลไหมเนี่ย เราเดินมาพักใหญ่แล้วนะ ยังไม่เห็นวี่แววจะมีหมู่บ้านคนเลยอ่ะ
อีกไม่กี่ก้าวก็เข้าเขตหมู่บ้านข้าแล้ว
พ่อตื่นตื่นเกิดเรื่องแล้ว
หืม หมวดภานุ หายไปไหนเนี่ย
เกิดเรื่องแล้ว
หมวดภานุ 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 คุณอยู่ไหน เกิดบ้าอะไรขึ้นมาแล้วเนาะผู้หมวด เล่นเดินออกไปคนเดียวอย่างนี้ ไหนว่าผ่านป่าผ่านสงครามมาตั้งเยอะตั้งแยะ
ข้างหน้านั่นไง หมู่บ้านของข้า ท่านเข้าไปพักดื่มน้ำดื่มท่าก่อนดีไหม
นั่นไง บ้านข้า พ่อแม่ข้าก็นั่งอยู่นั่น ท่านเข้าไปรู้จักพวกท่านก่อนดีไหม
ไม่เป็นไร ข้าออกมานานมากแล้ว ข้ากลัวพรานที่มากับข้าจะเป็นห่วงที่ข้าหายไป
ท่านช่วยข้าไว้ ให้พ่อแม่ข้าและตัวข้าได้ตอบแทนท่านด้วยข้าวปลาอาหารสักมื้อเถอะ
ก็ได้ แต่ข้าคงนั่งไม่นานนะ ข้าคงต้องรีบกลับไป
ผู้หมวด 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 คุณอยู่ไหน ผู้หมวด คุณอยู่ไหน หืม หมู่บ้านประแดะ แย่แล้วสิ หมวดภานุ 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 ตื่น ตื่น
ตาก้อน ฉันหลับไปได้ไงนี่
ผมต้องถามผู้หมวดมากกว่า ว่ามานอนหลับอยู่นี่ได้ยังไง แล้วทำไมถึงออกมาลำพังคนเดียวล่ะ รู้ไหมว่ามันอันตราย
แล้วชาวบ้านไปไหนกันหมด
ชาวบ้านอะไรล่ะผู้หมวด ป่านี้ ไม่มีผู้คนอยู่อาศัย ไม่มีหมู่บ้านมา50 ปีแล้ว
ไม่มีได้ยังไง ก็เมื่อคืนผมยังช่วยหญิงชาวบ้านที่ถูกโจรป่าจับไป แล้วก็พามาส่งที่หมู่บ้านนี้อยู่เลย
ว่าไงนะผู้หมวด ช่วยหญิงชาวบ้านแล้วพามาส่งที่นี่หรือ
ใช่สิตาก้อน เธอยังพาผมมารู้จักพ่อแม่ของเธอด้วย
เราออกจากที่นี่กันก่อนเถอะอย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งสงสัยอะไรมากเลยผู้หมวด เท่าที่ผมจำความได้ จากที่พ่อแม่เคยเล่าให้ฟัง หมู่บ้านนี้มันเคยมีอยู่จริง แต่มันถูกโจรป่าบุกปล้นบุกฆ่าคนตายทั้งหมู่บ้าน ปล้นบ้านชาวบ้านและเผาทิ้งทั้งหมดจนเหลือซากอย่างที่เห็นนี่แหละ คืนพรุ่งนี้ เราคงได้ค้างคืนกันอยู่ในป่าพูดรำไพ ผู้หมวดอย่าทำอย่างนี้อีกนะครับ